ที่ผ่านมา จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะนายสุรชัยยอมรับสารภาพว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มคนชุดดำซึ่งเป็นทีมยิงระเบิด M เจ็ดสิบเก้า จำนวน สิบ นัดใส่แฟลตตำรวจสน.ลุมพินีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม และก็ยังเป็นหนึ่งในทีมงานชายชุดดำที่ยิง เอ็ม สิบหก ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมอยู่ที่บริเวณแยกศาลาแดงด้วยโดยนายสุรชัยอ้างว่าพลตรีขติยะเป็นผู้สั่งการและวางแผนการทำงานทั้งหมดนอกจากนี้ยังระบุนะคะว่าพลตรีขติยะเป็นคนพาไปฝึกยิงระเบิดชนิด M เจ็ดสิบเก้า การใช้อาวุธการฝึกยุทธวิธีในการรบอย่างครบถ้วนรวมไปถึงวิธีการในการเปลี่ยนซิมโทรศัพท์มือถืออย่างรวดเร็วเพื่อรอดพ้นจากการติดตามของเจ้าหน้าที่ด้วย และหลังจากที่พลตรีขติยะเสียชีวิตนะคะทีมงานจึงตัดสินใจแยกย้ายกันหลบหนีโดยตนหลบหนีไปกบดานอยู่ที่กัมพูชาก่อนที่จะย้อนกลับเข้าประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมามารวมตัวกับทีมงานชุดเดิมนะคะเพื่อที่จะรอรับงานใหญ่แต่ก็ยังไม่ยอมเปิดเผยในรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ สำหรับนายสุรชัยนะคะถูกจับกุมได้จากการดักจับสัญญาณการใช้โทรศัพท์มือถือโดยพบว่าในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเรื่อยมาจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนมีการใช้โทรศัพท์มีต้นทางจากจังหวัดลพบุรีและสัญญาณขาดหายไปตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคม จากนั้นก็มีข่าวนะคะว่านายกอบจจังหวัดนครสวรรค์ถูกลอบยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมแล้วก็พบว่าสัญญาณโทรศัพท์ของนายสุรชัยมีการเปิดใช้อีกครั้งหนึ่งที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งวัดระยะทางจากอำเภอบ้านหมี่ไปจุดเกิดเหตุประมาณ สามสิบ กิโลเมตรด้วยกันแล้วก็พบนะคะว่านายสุรชัยใช้โทรศัพท์พูดคุยกับภรรยาที่เพิ่งคลอดบุตรบอกว่าจะส่งเงินไปให้เพราะว่ามีการรับงานใหญ่เอาไว้ด้วยเจ้าหน้าที่จึงมีการตั้งสันนิษฐานนะคะว่าน่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายกอบจ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนส่งตัวไปให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการต่อค่ะ
ถ้าผู้ต้องหามีความผิดจริงนะครับคำให้การเป็นไปตามที่ผู้ต้องหาให้การ ก็แสดงว่าอาจจะมีความไม่สงบเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันทุกคน